สายไหมไฮโซจะมาผัดผงกะหรี่ไก่นะคะ มีไก่ประมาณ6ขีดนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเทียมนะคะ สับติดเปลือกนิดหน่อยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนที่เรา ช้อนโต๊ะคือช้อนที่เราทานข้าวนี่ค่ะเข้าไปนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่หั่นแล้วประมาณ1หัวครึ่งนะคะ และมีขึ้นช่ายครึ่งถ้วยค่ะ ตัดเน้นโคนหน่อยนะคะ แล้วก็มีนมสดคาร์เนชั่น4ช้อนโต๊ะค่ะ มีนางเอกของเรานะคะ ขาดไม่ได้ผงกะหรี่1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีแครอทประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาไว้ปรุงนะคะ อีก3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีไข่2ฟอง มีน้ำตาลอ้อยธรรมชาติอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอมตัดเน้นกับโคนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อีกครึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้นะคะ ผัดกันได้เลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเราจะทำกับข้าวเลยไม่เน้นน้ำมันเยอะมากนะคะ เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่ผงกะหรี่ไปเลยนะคะ ต้องเจียวผงกะหรี่นะคะ เจียวผงกะหรี่ให้มีสีสันขึ้นเลยค่ะ พอใส่ผงกะหรี่ไปปุ๊บนะคะ ใส่นมเลยค่ะ ใส่นม ผัดลงไปค่ะ เคี่ยวให้ มันหอมเลยนะคะ ให้ผงกะหรี่ออกสีสันแล้วก็หอมค่ะ มันเป็นความข้นนะคะ แล้วก็ใส่ไก่เลยนะคะ ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ไก่แล้วนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่เราเตรียมไว้เทให้หมดเลยค่ะ ปรุงได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เลยค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แครอทนะ แครอทมันจะเป็น สุกช้ามากนะคะ เราเทใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวพอเราผัดไปให้เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ของอื่นนะคะ แล้วก็น้ำแห้งนะคะ น้ำแห้งเราเติม เราเติมน้ำซุปลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนไก่เริ่มสุกแล้วค่อยใส่อื่นลงไปค่ะ เราก็เอาหอมใหญ่ใส่ไปเลยค่ะ หอมใหญ่เทใส่ไปเลยนะคะ ตอนนี้หอมใหญ่ก็สุกนะคะ เราก็มาทำการปรุงต่อนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ผัดไอ้ผงกะหรี่เนี่ยบางทีมันจะเลี่ยนบางคนทานเผ็ดนะคะ ให้เอาพริกอันนี้ไปเวลาถ้าใครจะทานเผ็ดก็เขาจะได้เคี้ยวได้นะคะ คนไปนะคะ แล้วก็ไข่นี้ตีไปเลยค่ะ ตีแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ที่ใส่ไข่เพราะว่าเพื่อความให้มันน้ำมันเข้มข้นขึ้นค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะพริกไทยใส่ให้เยอะๆหน่อยนะคะ ใส่พริกไทยไปเลยค่ะ ใส่ให้เยอะนิดพอราไข่สุกแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมใส่ขึ้นช่ายค่ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่เลยคนนะคะคนให้เข้ากัน ถ้าน้ำแห้งนะคะ เติมน้ำซุปได้นะทำการชิมกันได้นะคะ รสชาติพอดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครต้องการเค็มกันหวาน เพื่อความมั่นใจอาหารทุกอย่างต้องชิมนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ จัดจานกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำการตักกันได้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเราสั่งเยอะค่ะ เราเลยผัดเยอะหน่อยนะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์ผัดผงกะหรี่เยอะค่ะวันนี้ ตักใส่จานตัก เป็นไงคะ เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะหอมมากเลยค่ะขอให้มันหอมขึ้นประเดิมแล้วก็โรยพริกไทยลงมาเลยค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดเสร็จแล้ว เป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดผงกะหรี่ไก่นะคะ ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกด Subscribe และช่วยกดติดตามให้สายไหมไฮโซด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเพื่อแบ่งปันความรู้ที่มีให้เพื่อนๆอีกได้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ